ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เขาจะหมดหวัง เขาจึงหยิบชิ้นหนังที่เพิ่งฉีกออก ใส่ลงในกระเป๋าเสื้อ เขาตัดสินใจรอจนกว่าจะหิวจนทนไม่ไหว จะนำออกมากินเพื่อมีชีวิตต่อไป ชายคนหนึ่งติดอยู่ในหิมะเป็นเวลา ห้า วัน ห้า คืน ตอนนี้ขาของเขาแข็งตัวจนไม่สามารถขยับได้อีกต่อไป เขาต้องการลุกขึ้น เขาจึงต้องพึ่งพาแผ่นสกีที่เขานำติดตัวมา เมื่อเขาคิดว่าเขากำลังจะตายเพราะความหนาว แฟนสาวที่ไม่ได้พบเขามา ห้า วันเริ่มมีลางสังหรณ์ว่าเขาเกิดเรื่อง ดังนั้นเธอจึงรีบแจ้งตำรวจและขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เริ่มการค้นหาที่ภูเขาที่เขาสกี เสียงของเฮลิคอปเตอร์ดังมาก ชายที่ติดอยู่ในหิมะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เขาได้ยินเสียงของเครื่องบิน เขาดีใจและตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดชีวิต แต่แฟนสาวในเฮลิคอปเตอร์กลับไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขา เพราะตอนนี้ชายคนนี้อยู่ในป่าทึบ เพื่อให้เครื่องบินสามารถมองเห็นเขาได้เร็วขึ้น เขาจึงยึดติดกับแผ่นสกีและวิ่งตามเฮลิคอปเตอร์อย่างสุดชีวิต แต่โชคร้ายที่สุดท้ายแฟนสาวก็ยังไม่เห็นเขา เธอจึงเดินทางต่อไปยังภูเขาถัดไปเพื่อค้นหา มองเห็นเครื่องบินบินห่างออกไปเรื่อยๆ ชายในหิมะไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาหมดแรงและล้มลงบนพื้น ตกอยู่ในความสิ้นหวัง ตอนนี้เขาไม่มีแรงเหลือเลย ตอนนี้เขาได้แต่รอความตายที่นี่อย่างช้าๆ ช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิต เขาเริ่มนึกถึงชีวิตของเขา ฉันไม่อยากจะเชื่อเมื่อฉันตาย สุดท้ายแม่ของเขาจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน เพื่อให้แม่มีความสุขในชีวิต เขาตัดสินใจว่าจะต้องตายบนยอดเขาแม้จะต้องตาย วันที่แปดที่ติดอยู่บนภูเขาหิมะ เขาหยิบชิ้นหนังที่เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ ใส่เข้าปากแล้วกิน จากนั้นพยายามเดินไปยังยอดเขาข้างหน้า ในขณะนี้เขาไม่รู้สึกที่ขาทั้งสองข้างแล้ว แต่เขาไม่มีความตั้งใจที่จะยอมแพ้ แต่พึ่งพาแผ่นสกี ค่อยๆ ดึงร่างกายไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ ในที่สุดเขาก็สามารถบรรลุเป้าหมายในการปีนขึ้นยอดเขา มองไปที่เครื่องบันทึกเสียงที่อยู่บนตัวเขาในตอนนี้ เหลือแบตเตอรี่เพียง สามเปอร์เซ็นต์ เขานอนลงแล้วเปิดเครื่องบันทึกเสียง บันทึกคำพูดสุดท้ายของเขา กล่าวคำอำลากับคนที่รัก มองไปที่ภูเขาหิมะมากมายที่เขาได้ผ่านไป ในที่สุดเขาก็ค่อยๆ หลับตาลง ไม่คาดคิดว่าในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิต เครื่องบันทึกเสียงกลับมีสัญญาณอย่างมหัศจรรย์ จากนั้นสัญญาณถูกค้นพบโดยทีมกู้ภัย ทีมกู้ภัยรีบขับเฮลิคอปเตอร์ ไปยังจุดที่ส่งสัญญาณสุดท้ายเพื่อค้นหา วันที่ แปด ที่ติดอยู่บนภูเขา ในที่สุดเขาก็รอทีมกู้ภัยได้อย่างราบรื่น จากนั้นถูกนำไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อรักษา แม้ว่าสุดท้ายแล้วในภาพยนตร์ เขาได้สูญเสียขาของเขา แต่เขายังคงไม่ยอมแพ้ต่อความรักในการเคลื่อนไหว กลายเป็นโค้ชเบสบอล เหตุการณ์ที่เขาติดอยู่บนภูเขาหิมะ ก็ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเด็กๆ ไม่ว่าชีวิตของคุณจะยากลำบากแค่ไหน อย่าทิ้งตัวเองง่าย อดีตนั้นเต็มไปด้วยหนาม แต่อนาคตจะเป็นเส้นตรง เมโลดี้รีวิวหนัง พาคุณไปสู่โลกของภาพยนตร์